สวัสดีครับสบายดี เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวเด้อครับพี่ๆทุกคนครับตอนนี้บ่าวไก่สิมาเมืองการก่อสร้างทางด่วนหรือถนนลอยฟ้าอยู่เส้นพระรามสองพี่น้องมุ่งหน้าไปสู่สมุทรสาครพี่น้องอู้พี่น้องการก่อสร้างแบบยิ่งใหญ่อลังการนี่ครับพี่น้องครับนี่คือประเทศไทยเด้อครับพี่น้องครับ ไป ไปรับเบิ่งรับชมนำกันเลยครับเด้อพี่น้องครับ โอ้ พี่น้องนี่นี่นี่คือการก่อสร้าง ทางรถ ทางด่วนหรือว่าถนนลอยฟ้าของประเทศไทยครับก่อนสิไปรับเบิงรับส้มด้วยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์บ่าวไก่ครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวไก่มื้อนี้บ่าวไก่พามาชมการก่อสร้างหรือ การก่อสร้างถนนหนทางของประเทศไทยนี่ครับ นี่คือประเทศไทยครับการก่อสร้างหรือการพัฒนาถนน แบบ บ่มีการหยุดยั้งบ่มีการว่าพ่อสำนีครับก่อสร้างไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับนี่ครับนี่คือการก่อสร้างถนนลอยฟ้าหรือทางด่วนของประเทศไทยอยู่เส้นพระรามสองพี่น้องครับมุ่งหน้าไปสู่สมุทรสาครพี่น้องอู้ยาวไปหมด จะขอใช้ชายแดนภาคใต้หรือ ทั้งยาวใช้บ่ไกลก็ยังบ่ฮู้ข้อมูลเด้อพี่น้องครับแต่ว่าบ่ไกลเห็นแล้วบ่ไกลอึ้งแฮงครับพี่น้อง อุ้ย นี่ครับยังยังบ่ทันได้สำเร็จเด้อพี่น้องนี่ พี่ๆครับยังบ่ทันยังทันได้สำเร็จ โอ้โห นี่ครับนี่นี่คือการก่อสร้างโดยเครื่องมือทันสมัยครับ ใส่เครื่องมือแบบทันสมัยอย่างเดียวเด้อพี่น้องในการตั้งเสาเข็ม และก็การต่อ ต่อถนนหนทางเพื่อที่เชื่อมต่อกันแต่ละจุดแต่ละจุดนี่ถือว่าสุดยอดได้พี่น้องครับ ปา โต โอ้โห บอกไก่เห็นแต่ห้องว้าวเลยพี่น้องเลยนี่นี่ครับเบิ่งแบบมันแบบที่ได้เพิ่นการเฮ็ดเนี่ยครับเนาะแบบเพิ่นนี่มีแต่เหล็กมีแต่ใส่เครื่องมือจักรกลเข้ามา เข้ามาใส่งานพี่น้อง พี่ๆทุกคนปา ตัวอยากให้พี่ๆทุกคนได้มาเห็นโดย ตัวเองเนาะครับเนาะว่าสุดยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนพี่ๆครับ โอ้โห นี่คือทางด่วนหรือทางถนนลอยฟ้าของประเทศไทยอยู่เส้นพระรามสองนะครับมุ่งหน้าสู่ สมุทรสาครเข้าไปในก็จะเป็นมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพหรือว่าถนนบางนาก็ได้ครับในทางคุณ ถ้าเว้าผิดประการใดก็ขอโทษขออภัยมายัง เอฟ ซี เด้อครับพี่ๆทุกคนครับอ่า ถ้าเว้าผิดเว้าถูกเนาะครับอันนี้อยู่เส้นพระรามสองอีดีเนาะครับเนาะนี่ ถนนพระรามสองทางคู่ขนานเพิ่นว่า โอ้ พี่น้องครับ พี่ๆเอ้ยพี่ๆครับเป็นบุญหูเป็นตาแต่เกิดมาก็ยังบ่ทันได้เคยเห็นการก่อสร้างแบบ แบบนี้จักเทื่อครับ แต่ประเทศลาวบ่ไกลก็ยังบ่เคยเห็นว่าสิ ก่อสร้างจังซี่เนาะครับเนาะอันนี้บ่แม่นบ่ไกลอวยเด้อบ่ไกลเห็นแล้วก็พูดตามความจริงครับที่บ่ไกลได้เห็นได้สัมผัสพี่ๆครับ ปา ตัวนี้ครับจะเป็นช่วงมึงที่ครับแบบเพิ่นก็ใส่โครงเหล็กบักน้อยนึงครับมีแต่เหล็กบักใหญ่เบิ่งแต่เสาเข็มเบิ่งแต่คานเพิ่นเนาะ โอ้โห นี่เพิ่นมีแต่ใส่เครื่องมือแบบทันสมัยเด้อพี่น้องครับ ใส่เครนยกเพิ่นสิบ่ใส่ใส่กำลังคนส่วนน้อยเนาะครับเพิ่นสิใส่ ส่วนมากใส่เครื่องมือจักรกลเข้ามาซอยเหลือหลายพี่น้องครับนี่คือการการขุดเจาะเกาะกลางถนนครับเพื่อสิปรับเป็นทาง ขึ้นเสาเข็มอาจจักข้างๆนี่ว่าจักสิก่อสร้างอิหยังนี่เนาะครับข้างหนึงนี่ครับ บ่ไกลกับบ่ฮู้คือกันเนาะ ป๊า ดตัวพี่น้องครับ เบิ่งครับการก่อสร้างของเพิ่นนะครับมีแต่ใส่เครื่องมือแบบทันสมัยเลยพี่น้อง โอ้โห พี่น้องครับ นี่คือถนนพระรามสองนะครับเนาะเพิ่นสิมีการก่อสร้าง อยู่ อยู่ตลอดนะครับเนาะแต่ว่าบ่ทันได้สำเร็จอยู่ครับจะเถิงบ่ได้นะครับที่สำเร็จนี่ครับ เพื่อจะไปมุ่งหน้าไปเพชรบุรีก็ได้ครับเพชรบุรีบางแคสมุทรสาครครับพระประแดงพูดมุ่งหน้าไปเลยครับ จักยาวจักสั้นปานใดครับบ่ไกลกับบ่ฮู้ข้อมูลเนาะครับเนาะป๊า ดตัวเบิ่ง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 ข้านอันนี้คือการเพิ่นเพิ่นสิเชื่อมต่อแบบ อ่ายึดโค้งถนนมาใส่กันเนาะครับเนาะพุ่นๆป๊าดตัวพี่น้องโอ้ บ่ไกลได้เห็นเป็นบุญตาของบ่าวลาวเนาะครับเนาะที่ได้มาสัมผัสได้มาเห็น ที่ว่ารถเส้นนี้ก็หนาแน่นะครับเนาะอาจสิเพิ่นเฮ็ด รองรับรถไว้ในอนาคตเพื่อสิไปทางด่วนไปถึงเพชรบุรีพุ่นพี่น้องป๊าดโตเพชรบุรีสมุทรสาครป๊าดโต บ่ไกลสิขึ้นสะพานกลับรถเด้อพี่น้องเด้อ โอ้โห พี่น้อง สุดๆเลยครับพี่น้องครับสุดๆเลยนี่คือถนน พระรามสองเด้อครับอยู่เส้นพระรามสองนี่ครับ ป๊าดโตพี่น้องครับ จะมีสะพานลอยให้ประชาชนยาง ข้ามถนนได้ชัดเจนพี่น้องครับเออเจ้า จะไป อ่าชายทะเลบางขุนเทียนก็ตรงไปทางพุ่นก็ได้ครับตรงไปเลยครับอันนี้ อยู่ในอยู่ในในระยะการก่อสร้างอยู่ครับนี่ เพิ่นยังบ่ทันได้สำเร็จยังบ่ทันได้เปิดได้ใช้งานจักสิหึงบ่ได้เนาะครับเนาะจะสิได้เปิดใช้งานป๊าดโตบ่ไกลก็อยากลองเคยใช้งานอยู่ครับคือสิเห็นวิวแบบ สวยๆอยู่ข้างล่างเนาะครับเนาะแต่ว่าเฮาอยู่ข้างล่างแนมขึ้นไปแนมแนมมองขึ้นไปข้างข้างบนนี่ครับ สิสวยงามอีกแบบหนึ่งพี่น้อง เห็นการก่อสร้างเห็นการวางเสาเข็มเห็นการวางแผ่นของเพิ่นเนาะ โอ้โห สุดเลยครับบอกว่าไม่มีใครเหมือนประเทศไทยแล้วครับพี่น้อง นี่เบิ่งภาพมุมสูงแล้วกันพี่น้องมาดิ นี่บ่ไกลครับรถมาเลยครับพี่น้องครับ พี่ๆทุกคนครับอยากให้มาเห็นนำกันนี้ โอ้โห นี่คือการก่อสร้าง ทางด่วนประเทศไทยอยู่เส้นพระรามสองเด้อพี่น้องครับ เส้นนี้ป้าถ้าแล้วเนาะครับเนาะโอ้เจริญขนาดแท้นี่เจริญดีๆพี่น้องเอ้ยผู้คนก็หลายหลายครับ โอ้อะสำหรับคลิปนี้เนาะบ่ไก่เอามาฝากพี่ฝากน้องเอา เอามาฝากพี่ๆทุกคนครับที่ได้มารับเบิงรับส้มการก่อสร้าง ทางรถไฟทางรถ อ่าถนนลอยฟ้าหรือทางด่วนของประเทศไทยเนาะครับเนาะได้มารับเบิงรับส้มน้ำกันเนาะครับพี่น้องครับป้า โตก่อนจากไปกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์บ่าวไก่ครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวไก่เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะครับเนาะและสนับสนุนบ่าวไก่โดยบ่กดข้ามโฆษณาเด้อครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้บ่าวไก่สิอวยลาพาจากไปเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะสวัสดีครับสบายดี ให้มันเห็นหอดรถจกมันนะ นี่ก็ อ๋อ